ฟังพุทธานุสติเจริญออกจากพุทธานุสติเจริญวิปัสสนาแทงตลอดความเป็นพระโสดาบันค่ะ เพราะฉะนั้นใน เรื่องนี้ ลักขณูปนิชฌานคืออะไร ลักขณูปนิชฌานคือ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงมีสามัญลักษณะ คือไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ลักขณูปนิชฌานก็คือการเจริญวิปัสสนานั่นเองค่ะ ตั้งแต่สมสนญาณขึ้นไปไปจนถึงอุทยพยายานภังคญาณและวิปัสสนาญาณทั้งสิ้นจนเข้าถึงมรรคผลนิพพานค่ะ เพราะฉะนั้นในที่พระองค์ทรงตรัสว่า ผู้มี ฌาน ย่อมใกล้ ผู้มีฌานและปัญญาย่อมใกล้ต่อ พระนิพพานนั้น ก็โดยนัยยะอย่างนี้ล่ะค่ะ เห็นไหมคะว่า ผู้มีปัญญาย่อมมีฌาน ผู้มีฌานย่อมมีปัญญา เราอย่าหลงนะคะว่าเอาสติไป เพียรเพ่งรู้อารมณ์อย่างเดียว ต้องประกอบกับปัญญาที่ต้องใส่ใจอย่างมีกำลังกล้า เราเคยศึกษากันมาแล้วนะคะว่าสติเพียงอย่างเดียวไม่สามารถจะทำให้กุศลก้าวหน้าได้ เพราะฉะนั้นต้องมีปัญญารู้ในเรื่องนั้นๆก่อนจะเข้าสู่กรรมฐานนั้นๆ เพราะฉะนั้นวันนี้นั้นเนี่ยนะคะ เราศึกษาในเรื่องของอานาปานสติ ซึ่ง ก็คือการฝึกปฏิบัติ เพื่อเข้าสู่ฌานวิถี เราต้องตั้งจิตไว้โดยชอบว่าเราจะเข้าถึงฌานให้ได้ หากเราไม่ใช่ติเหตุ เราเป็นทวิเหตุ เราก็จะต้องให้ถึงอุปจาระให้ได้ และออกจากอุปจาระเจริญวิปัสสนา ถ้าเราเป็นทวิเหตุ เราไม่สามารถจะถึงมรรค แต่จะเป็นอัธยาศัยของปัญญาในภพชาติต่อไป เราต้องคิดให้ได้นะคะว่า น้องกบ ใช่ไหมคะ มันดุกะเทพบุตร เขาเป็นอเหตุกะ เขามีความปราโมทย์ปีติในเสียงของพระบรมศาสดา เขาไปเกิด เป็นติเหตุในเทวโลกชั้นดาวดึงส์ ลงมาฟังพระสัทธรรม ได้แทงตลอดเป็นพระโสดาบัน เราก็ต้องฝึกค่ะ เรามีปัญญาศึกษาพระสัทธรรมด้วย แล้วทำไม เราจะท้อใจล่ะคะ ถ้าเราเป็นทวิเหตุก็ไม่เห็นเป็นไร เราสามารถฝึกได้ทั้งสมถะจนเข้าถึงอุปจาระ และเจริญวิปัสสนาได้ อย่างน้อยนามรูป นะคะ ปริเฉทญาณ กับปัจจยปริคหญาณ สมัสนญาณ อุทยพยญาณ เพราะสิ่งเหล่านี้อาศัยปัญญาการศึกษาเป็นบาทฐานที่สำคัญมากค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราศึกษาเราก็ใช้สิ่งที่เราศึกษานั้นแหละค่ะ มาเจริญ ตอนนี้ภาคเช้า เราศึกษาในเรื่องของพระสูตรอยู่ ตอนแรกจะ ให้ฟังแค่นิดหน่อย แต่เมื่ออ่านแล้วคิดว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งเลย เพราะพระองค์แสดงไปจนถึงมรรคผลนิพพาน นะคะ ก็เลย สาธยายให้ฟังจนจบ และที่สำคัญคือ เราต้องการจะดำรงไว้ซึ่งพระศาสนา เราก็ต้องคอยระมัดระวัง ไม่ทำให้ภิกษุนั้นเดือดร้อน อย่างวันนี้ ได้สาธยายในเรื่องของมัชฌิมศีลกับ ศีล ระดับสุดท้ายนะคะ ปณีตศีลนั่นแหละ คือ ศีลที่ประณีตขึ้นมา พระองค์แสดงเลยว่าห้ามภิกษุเลี้ยงสัตว์ เราไม่ควรนำสัตว์ไปปล่อยไว้ที่วัด เพราะภิกษุนั้น ฉันข้าวของคฤหัสถ์ที่มีศรัทธา แล้วจะต้องเจริญสิกขาสามค่ะ ไม่ใช่มานั่งเลี้ยงดูหมาแมว ที่โยมไปปล่อยเอาไว้ ซึ่งวันนี้ก็ไป พบกับภิกษุ แล้วท่าน ก็ทำในสิ่งที่เราไม่เคยเห็น ก็เลยได้เข้าไปสอบถาม ก็เลยได้รู้ ก็เลยบอกว่า ไม่สมควรเจ้าค่ะ พระองค์บัญญัติเอาไว้ แล้วก็เรื่องนี้โยมก็ได้สาธยายในตอนเช้าให้ฟัง ในเรื่อง ศีลของภิกษุ ผู้จะก้าวไปสู่การแทงตลอดในอริยสัจซึ่งต้องไม่ทำอย่างนี้ เขาจะเอามาปล่อย เราก็ต้องปล่อย ไม่ใช่ภาระของพระที่จะมานั่งเลี้ยงดูหมาแมว เราต้องเคารพบุคคลผู้ประเสริฐสุด คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ <coughs> เพราะฉะนั้น นี้ล่ะค่ะว่าหากเราไม่รู้จักระวัดระวังตัวเอง ไม่ว่าเราจะเป็นคฤหัสถ์หรือภิกษุก็ตาม เรามีข้อที่ต้องประพฤติปฏิบัติที่แตกต่างกันออกไป และพระองค์นั้น กรุณายิ่งใหญ่นักจึงทรงบัญญัติข้อประพฤติปฏิบัติสำหรับภิกษุ เพื่อให้ภิกษุนั้นได้เป็นประดุจสังที่ขัดแล้ว เข้าสู่การประพฤติพรหมจรรย์ได้โดยง่าย แล้วเราจะออกห่างจากพระพุทธองค์ด้วยการไม่ประพฤติตามคำสอน ไม่สมควรค่ะ นะคะ จึงได้อ่านเรื่องพระสูตรให้ฟังในช่วงนี้ ซึ่งเป็นทีฆานิกาย ซึ่งเป็นเรื่องยาวนะคะ ปกติก็จะไม่ค่อยอ่านยาวๆอย่างนี้ให้ฟัง ก็คือโกตะทันตสูตร ซึ่งเราจะต้องคอยเกื้อกูลภิกษุด้วย ไม่ให้ท่านดูหมอดูเลขดูยันให้เรา นะคะ เรื่องนี้ขอเน้นเถอะ ขอเถอะ ดูมือ ดูนิ้ว ดูนิ้วสั้นนิ้วยาว เป็นนิ้ววาสนาดีอะไรอย่างนี้ ไม่เอาค่ะ ท่านอยากดู เราไม่ให้ดู เพราะเรารู้ว่าผิดพระวินัยนะคะ เราศึกษาเนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเราบาปด้วย ป้องกันพระศาสนา ถ้าโยมคนอื่นเขามาเห็นพระนั่งมองดูนิ้ว แล้วบอกว่านิ้วมืออย่างนี้ดีอย่างนั้น นิ้วเท้าอย่างนี้ดีอย่างนั้น ตัวเลขอย่างนี้ดีอย่างนั้น สมควรไหมคะ ที่ฉันข้าวของโยมที่มีศรัทธา แล้วเรามาทำนอกคำสอน แล้วพวกเราที่ศึกษาก็ต้องไม่ทำนะคะ เพราะฉะนั้นจึงอยากให้ฟังในโกตะทันตสูตรนะคะ ซึ่งมีอยู่ในรายการตื่นเถิดนะคะ แต่ยังไม่จบค่ะ ขอให้ฟังเถอะค่ะนะคะ ถึงแม้ว่า บางครั้งฟังแล้วดูเหมือนว่าจะไม่เกิดขึ้นกับตัวเรา แต่อย่าคิดนะคะ ความเป็นปุถุชน อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งสิ้นค่ะ ความเป็นปุถุชน ขณะนี้ฟังพระธรรมคำสอนที่ถูกต้องตามพระไตรปิฎกได้ สักวันหนึ่งเมื่อมิจฉาทิฏฐิมันกลุ่มรุม ฟังไม่ได้จริงๆค่ะ ไม่อยากฟัง ไม่อยากจะออกจากความเห็นที่ตนเองคิดว่าถูกต้อง ซึ่งมันไม่ถูก แต่สามารถที่จะคิดว่านั้นคือสิ่งที่ถูก เพราะอะไรคะ ซึ่งจากเรื่องที่ได้เล่าไปเมื่อคืน เรื่องเทวดาสองกลุ่ม กลุ่มสัมมาทิฏฐิกับกลุ่มมิจฉาทิฏฐิ ถามว่ากลุ่มมิจฉาทิฏฐิเขาคิดไหมว่าเขาประพฤติผิด เขาคิดไม่ได้ค่ะ เพราะเขาคิดว่าความคิดของเขาถูก มิจฉาทิฏฐิเขาก็คิดว่าเขาถูก สัมมาทิฏฐินั้นถูกด้วยความเป็นสิ่งที่เป็นเหตุเป็นผล ถูกต้องถูกตรงนะคะ อยู่แล้ว ซึ่งรู้ชัดความเป็นเหตุ รู้ชัดผล ผลส่องหาเหตุ แต่ไม่จำเป็นว่าจะต้องหยั่งไปถึงว่าเหตุเมื่อกี่โกฏกลับ เพราะเดี๋ยวจะไปไม่ไหวนะคะ เพราะฉะนั้นการศึกษาจึงเพื่อตัวเราเอง เพื่อรักษาพระศาสนา ไม่ต้องไปนั่งโวยวายว่าพวกนั้นพวกนี้ หากเราร่วมกันดูแลตัวเอง ไม่ให้ไปเที่ยวทำอะไรผิดๆ นั่นล่ะค่ะ จะช่วยให้ภิกษุนั้นเนี่ยเลิกละความประพฤติต่างๆนะคะ อย่างที่เราเห็นนั่งดูนะคะ นั่งปรุงยา นั่งอะไรทั้งหลายนั่นแหละ เราชวนเพื่อนไม่ให้ไปในที่นั้นๆนะคะ เราก็จะเป็นผู้ที่ยังรักษาพระศาสนาอยู่ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็คิดว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เราร่วมกันคุยกันในขณะนี้ ก็เป็นเรื่องที่จะก่อประโยชน์ที่มีกำลังเพิ่มพูนขึ้นมาในการที่จะเจริญเข้าสู่ นอกจากอธิศีลแล้ว นอกจาก ในเรื่องของทานกุศล ในเรื่องของศีลกุศลแล้ว เราก็เริ่มที่จะก้าวเข้ามาสู่การเจริญสมถะและการเจริญวิปัสสนา ซึ่งในเรื่องของการเจริญวิปัสสนานั้น เราก็ได้คุยกันอยู่ บ่อยๆนะคะ ในเรื่องของรูปธรรมนามธรรม และ ให้ค่อยๆพิจารณาว่าแม้รูปนาม ตั้งแต่เริ่มต้นฟังมา หมุนไปกำลังดับไปอยู่ขณะนี้ ในที่สุดรายการนี้ก็ต้องหยุดลง ในขณะต่อต่อไปค่ะ ไม่มีอะไรที่จะคงอยู่ ยั่งยืน นะคะ เราก็ต้องออกจากรายการนี้ จิตที่เกิดดับด้วยการศึกษาพระสัทธรรมอยู่ ก็จะต้องสิ้นไป นะคะ ในขณะหนึ่งและเข้าสู่การตกสู่ภวังค์อันยาว นั้นก็คือการหลับของเรา และขอให้มีโอกาสได้นอนหลับอย่างผู้มีสติ และได้ตื่นขึ้นมาเจริญ สมาธิ เจริญอธิศีล อธิจิต และอธิปัญญา จนสามารถก้าวไปสู่มรรคผลนิพพานค่ะ ในชาติปัจจุบันนี้โดยทั่วกัน ด้วยกุศลที่พี่อีทก็ได้ไปกระทำร่วมกันมากับสหาย ทั้งร่วมจุดประทีปบูชา นะคะ ทั้งพระวินัย พระสูตร พระอภิธรรม พวกเราก็ร่วมเจริญกุศลโดยการร่วมสร้างพระไตรปิฎกใน วิทุรบัณฑิตนะคะ ทั้งภาคภาษาบาลีและภาษาไทยร่วมกัน 60 เล่มนะคะ เป็นบุญใหญ่ที่เราได้โอกาสสร้างพระไตรปิฎกนะคะ นี้ เป็นส่วนหนึ่งก็จริง แต่คือเนื้อหาของพระไตรปิฎกทั้งหมด ยากนักนะคะที่จะได้มีโอกาสสร้าง เพราะฉะนั้นเมื่อมีโอกาสทำเถอะค่ะ 50 บาท 20 บาท 10 บาท นะคะ 100 บาท ไม่ต้องเกรงใจว่าทำน้อยทำมาก ได้สร้างเพื่อให้คนได้อ่านด้วย ภิกษุได้สาธยายด้วย คิดดูสิคะว่าเป็นบุญขนาดไหน ในยุคที่ยากนักจะมีการจัดสาธยายแบบนี้ นะคะ ก็บุญนี้เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ที่เราก็ร่วมกันเจริญกุศลทุกรูปแบบ ร่วมกันสาธยาย บางท่านก็สาธยายไปพร้อมกับซูม นะคะ ก็บุญทั้งหมดจงเป็นปัจจัยอันมีกำลังให้สติปัญญาของเรารุ่งเรือง ที่ประกอบด้วยความเพียรกล้า มีปีติ ที่ ยิ่งใหญ่เพื่อก้าวไปสู่ปัสสัทธิอันสงบยิ่งเพื่อเข้าถึงความสุขนะคะ และเข้าถึงการเจริญวิปัสสนายถาภูตญาณทัศนะเพื่อเข้าถึงมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันนี้โดยทั่วกันทุกตนทุกท่านค่ะ มหากุศลของเราทั้งหมดที่ร่วมกันกระทำนี้นะคะ ก็ขอให้เป็นปัจจัยเพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันนี้โดยทั่วกันนะคะ ค่ะ และขอน้อมมหากุศลทั้งหมดนี้ บูชาแด่พระรัตนตรัยอันสูงสุด เพื่อเป็นปัจจัยแห่งมรรคผลนิพพานในการปัจจุบันนี้ ค่ะ เราก็มาน้อมอุทิศบุญกันนะคะ ด้วยผลแห่งมหากุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ร่วมกันศึกษาและปฏิบัติธรรม ตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อมรรคผลนิพพานในการปัจจุบัน ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมและอุทิศ บุญกุศลทั้งสิ้น ให้กับสรรพสัตว์ทั้ง 31 ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น ถึงซึ่งมรรคผลนิพพานในการปัจจุบันนี้โดยทั่วกันทุกตนทุกท่าน กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะ ค่ะค่ะ